สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 270 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายเติมตึงๆตามนี้เลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นเพชรกันหยัดครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 17,606 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมบาวันครับและก็จะเป็นหน้ากากไฟ และก็จะเป็นตาสีฟ้าครับผมและก็จะเป็นเสื้อหายนะสีขาวและก็จะเป็นกางเกงปีกนกสีแดงและก็จะเป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมเหมือนเดิมนะครับและก็จะเป็นท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่าใหม่ครับผมท่าเป่ายิงฉุบนะครับและก็จะเป็นท่า XM8 และก็ลูกซองมังกรครับผม และก็ท่าสกา และก็จะเป็นท่า UMP ครับและก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นท่าใหม่ครับผมท่าเป่ายิงฉุบนะครับตรงนี้เลยเฟียวเฟียวครับผมเห็นไหมเข้ามาแล้วนะครับผมโคตรเท่ผมบอกเลยกิจกรรมนี้ครับเล่นง่ายมากครับผมเลือกของที่ไม่ต้องการนะครับ2ชิ้นออกไปจัดไปครับผมเฟียวๆนี่และก็ครับสุ่มไปเลยครั้งแรกครับผม9เพชรครับเริ่มต้นถูกมากครับผมนี่ได้แล้ววะไม่รู้อุ๊ย ใช่ป่ะโอ้โหตกใจนึกว่าจะได้ร่มนะครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยและก็ครับหมุนไปอีกทีนึง49เพชรเกลือไหม เกลือโอ้โหอุ๊ยชุดนี้พี่ยังไม่มีครับผมและก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่3กุมภานะครับทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง21คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่คนตึงๆครับผมมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็สาวๆห้องนี้ครับก็มีแต่แจ่มๆครับดูดิอือหืออย่างเฟี้ยวครับผมแต่ละคนโคตรบึมบัมซัมเบ้นะครับนั่นแน่แต่ละคนโอ้โหต้องจีบสาวแล้วป้าจังหวะเนี้ยโอ้โห ไว้ EP หน้าดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้ครับผมกด AK มังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆและก็ครับตามด้วยท่าสกาครับจัดไปตึงๆและก็ตรงนี้ครับมีกล้ามทองคนนึงครับผมยืนแอคตามผมด้วยแต่ว่าเขาออกไปแล้วนะครับทุกคนและก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆโอ้โหตึงจัดครับทุกคนยืนแอคอยู่คนเดียวเนี่ยทำไมมันเฟี้ยวจังวะเฮ้ยโอ้โหเกินไป แล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆตรงนู้นครับผมเห็นสาวคนนึงครับผมกำลังโดนผู้บ่าวเตาะอยู่นะครับทุกคนนั่นแน่โอ้โหผมแดง ตึงจัดโอ้โหผมแดงดูดิอือหืออย่างเฟี้ยวครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมไอ้ท็อปเริ่มอยากโชว์ความหล่อเท่แล้วนะครับทุกคนโอ้โหคนเยอะแบบนี้ต้องปักธงสถานเดียวครับผมมาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own. Smoke a couple blunts.
แล้วก็ครับบึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆครับทุกคนหล่อเท่เกินเฮ้ยไอ้ท็อปนี่อย่างเฟี้ยวอุ๊ยทุกคนตรงนี้ครับน้องสาวคนนึงครับผมยืนจ้องอยู่นะครับนั่นแน่ จี้เตี้ยอยู่อย่างว่าทุกคนชื่อภาษาจีนเหรอวะไม่มั่นใจครับผมนี่ปาดหน้าน้องไปหนึ่งทีน้องให้หัวใจผมด้วยกดอีโมจิหัวใจหน่อยละกันครับผมแล้วก็ครับกดแดนไปโยโยเขาให้น้องไม่ใช่ชื่อเตี้ยนี่หว่าทุกคนชื่อติ้วเหรอน่าจะใช่ครับผมจี้ติ้วอยู่อุ๊ยเดี๋ยว ทุกคน คิดเหมือนผมไหม คิดไหม ทุกคนคิดเหมือนผมไหมใช่ไหมทุกคนมันใช่ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมโอ้โหดูทรงใช่แน่นอนครับทุกคนเชดโอ้โหสาวให้หัวใจมุดเลยจังหวะนี้มุดเลยมุดเลยโอ้โหท็อปนี่ต้องมุดแล้วจังหวะนี้จริงต้องมุดเลยนี่โอ้โห so cute บอกเลยนี่คิมิโนโตะกันเลยทีเดียวเชียวนี่ปักธงไปเชดเค จัดไปทุกคนตึงๆโอ้โหน่ารักเกินไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง20คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆครับผมย่อๆหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดแปรเชดเคเอาว่ะสาวหันมาย่อวะทุกคนกดท่าใหม่ข้างๆสาวดีกว่าครับผมนี่จัดไปเฟี้ยวๆเชดเค ผู้สาวมีการกดตามด้วยว่าเฮ้ยอย่างเอาและก็กดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมและก็ครับตามด้วยท่าสกาครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมลองแกล้งถามดิ เทปะจัดไปครับทุกคนตึงๆนี่และก็ครับตามด้วย AK มังกรครับผมผู้สาวครับมีการกดตามผมด้วยอย่างตึงบอกเลยและก็กดท่าใหม่ไปหนึ่งทีสาวบอกเท่ว่ะเฮ้ยไอ้ท็อปมีกำลังใจว่ะไม่ได้เท่อุ๊ยเดี๋ยวมีคนด่าผมเฉยเฮ้ย เกินไป คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยดิวาเลนเซีย FF ครับผมโอ้โหขยะอะเชดแล้วก็ลูกซองมังกรใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ถามดิด่าทำไมจัดไปครับผมเฮ้ยแล้วก็มีคนบอกยืมธงด้วยโอ้โหสภาพไม่ได้ตึงแล้วก็กดท่านี้ไปอีกทีนึงครับผมตึงๆโอ้โห เกินเบอร์จริงครับผมโดนด่าอีกแล้ว แล้วก็ครับพิมพ์ไป นายเป้าขยะจัดไปครับผมมีดีแค่สคริปต์เชดโอ้โห เฮ้ย ร้องมีดีแค่สคริปต์นะนายเนี่ยเกินไปเป้า แล้วก็ถามไปดิ ทำไมต้องด่าอ่ะถามก่อนจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆเฮ้ยเกินเบอร์จริงครับผมปากดีจังวะเจอแต่คนปากดีอีอย่างวะทุกคนไอ้ท็อปงงบอกเลยแล้วก็ครับท่าบึมบัมซัมเบ้ใส่หน้าไปหนึ่งทีโอ้โหเรื่องกูดีพุ่นนะโอ้โหพูดดีๆไม่เป็นหรอมึงอ่ะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมไอ้ขยะตัวนี้หนีมาครับ1 2 3และก็ถ่ายแรงใส่หน้าไปครับผมหนึ่งทีเฟี้ยวๆมึงอะขยะโอ้โห ว่าคนอื่นขยะแต่ว่ามึงนี่ตัวดีเลยนะนี่โอ้โหเกินไป พูดดีๆก็ไม่เป็นนะครับผมคนเราเนี่ยเกินเบอร์จริงครับผมมันชื่อวาเลนเซียใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนอยู่แค่แล้วเนี่ย KP อะไรก็ไม่รู้ครับผมและก็ครับกดอีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมและก็ครับปักธงไปบึมบัมซัมเบ้ไปนี่จัดไปรัวๆนี่โอ้โหดูมันด่าผมครับทุกคนด่าผมซะเสียหมาเลยนะครับดูดิโอ้โห ทำตัวโคตรน่าสมเพชครับบอกเลยดูดิใช่แล้วก็ครับพิมพ์ไป นายมันน่าสมเพชจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนแล้วก็ถ่ายแรงใส่หน้าไป โอ้โหปากดีอีกแล้วครับทุกคน EP นี้โอ้โหเจอทุก EP ไม่รู้ว่าผมไปสร้างกรรมสร้างเวรอะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับทุกคน บอกตัวสูง11เปล่าอีหยังวะ อะไรตัวสูงวะทุกคนผมไปบอกอะไรมันตอนไหนวะงงนะจริงงงนะแล้วก็ถ่ายแรงใส่หน้าไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ท่านี้ไปหนึ่งทีตึงๆครับทุกคนลิ้นเริ่มพันแล้วครับผมบอกตัวมึงเปล่าโอ้โห มึงอะขยะโอ้โหด่าคนอื่นขยะไม่ดูสภาพตัวเองนี่ แล้วก็ครับพิมพ์ไป มึงเปล่า ขยะน่าสมเพชจัดไปครับทุกคนตึงๆแล้วก็ด้านหลังครับผมมีคนช่วยผมด้วยโอ้โหของจริงว่ะของจริงว่ะมีการช่วยผมด้วยครับผมถือว่าดีอยู่นะมีคนช่วยนะครับทุกคนดีแล้วครับทุกคนมันไม่ด่าผมเพิ่มนะครับผมใช่ไม่มีแล้วร้องหรอว้ายร้องแล้วก็ครับพิมพ์ไป ว้ายไม่มีละร้องอุ๊ยสงสัยเขินครับทุกคนแหม่อิจฉาอะไรเงี้ยโอ้โห ถึงกับอิจฉาด่าผมยับครับทุกคนใช่น่าสมเพชจริงๆบอกเลยคนแบบเนี้ยโอ้โหเกินไป ปักธงใส่ถึงกับอิจฉาครับทุกคนด่ากูซะยับโอ้โห ควายสวะขยะเชดแรงนะแรงนะนั่นแรงนะนั่นแล้วก็ครับพิมพ์ไป มึงอ่ะขยะจัดไปครับผมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากคุยกับไอ้ตัวนี้แล้วนะครับผมปากดีเหลือเกินครับดูดิอือหือมีดีแค่สคริปต์โอ้โห เกินไปไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับเจอขยะเกมมิ่งนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง21คนยืนกดท่าใหม่ดีกว่าครับผมจัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมครับผมดูดิแต่ละคนอย่างตึงครับดูดิอือหือแล้วก็ห้องนี้ครับมีแต่สาวแจ่มๆครับทุกคนยืนแอคสาวดีกว่าครับผมจังหวะเนี้ยแล้วก็ครับ AK มังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับทุกคนหล่อๆเท่ๆครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับมีแก๊งพี่หลามปะทุกคนใช่ไหมมายืนรอบล้อมผมด้วยครับทุกคนอาจจัดไปกดท่านี้ไปหนึ่งทีกดตามผมปะเชนั่นไงมีการกดตามด้วยอย่างเอาดูดิอือหือเฟี้ยวเกินโอ้โหแก๊งพี่หลามครับทุกคนพี่หลามเป็นผู้สาวนี่ว่าดูดิเฮ้ยดูชื่อหน่อยครับผมชื่ออะไรเนี่ยไข่ดาวงับเชดเค งับอะไรล่ะน้องโอ้โห สมชื่อพี่หลามเลยนะครับทุกคนคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยโฟเรนเองแล้วก็มีน้องบอกว่า FC ด้วยโอ้โห ใช่หรอใช่หรอแล้วก็ครับถามก่อน FC อ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคน FC ใครจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆไม่รู้นะครับทุกคนชัวร์อัพเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมจังหวะเนี้ยแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมดูดิอือหือย่อครับผมยับเลยแล้วก็ครับถามไปดิ ชื่ออะไรจัดไปครับผม แล้วก็ครับตามด้วยท่า X8 ครับทุกคนจัดไปตึงๆนี่เฟี้ยวๆโอ้โหน้องบอก FC เฉยมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าน้องหลามดีกว่าครับมาครับ1 2 3
Yeah. I got a feeling this shit be amazing. Yeah.
โอ้โหน้องบอกพี่ท็อปด้วยโอ้โหจำได้ไงวะเนี่ยโอ้โหดูดิน้องย่ออย่างเดียวเลยอะโอ้โหน่ารักเกิน2คนพี่หลามนะครับทุกคนใจเกเรปะเนี่ยแล้วก็ลองแกล้งถามดิ พี่หลามใจเกเรเป้าจัดไปครับทุกคนเฮ้ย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 ไปเอารถมาจากไหนนี่บักปลอบนี่เฮ้ย มันมาได้ไงวะทุกคนเฮ้ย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 มึงโปเหรอเฮ้ย บักปลอบเฮ้ยโอ้โห โปปะเนี่ยใช่ไหมมันโปใช่ไหมทุกคนน่าจะใช่ครับผมแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีโอ้โห เจอโปเฉยครับทุกคนดูดิอือหือวาบนู่นวาบนี่ทีไม่ไหวเลยโปนี่ปักธงไปดิจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็แดนไปโยโยโยไปทุกคนนี่จัดไปตึงๆโอ้โห โปนี่มันก็มั่วจัดเลยนะครับทุกคนดูดิอะไรของมันวะเอ้าเดี๋ยว อีอย่างนี้ทุกคนไอ้ท็อปงงบอกเลยจังหวะเนี้ยเฮ้ยเกินไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้เจอโปเฉยโอ้โหไม่ไหวเลยเพิ่งโดนด่ามาแล้วคือมาเจอโปอีกครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยโอเคครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง14คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมครับผมแต่ละคนอย่างตึงครับดูดิอือหือมีแต่กล้ามทองครับทุกคนยืนแอคท่าใหม่ดีกว่าครับผมจัดไปตึงๆเฟี้ยวๆหล่อเท่จัดครับผมและก็ตรงนี้ครับมีพ่อหนุ่มสุดหล่อหมวก F ครับผมมาย่อกับผมด้วยนะครับรู้จักตั้มโซเยอร์ไหมครับใครวะทุกคนไม่รู้ครับผมแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไป ใครหล่อครับจัดไปครับผมเฟี้ยวๆโอ้โห แล้วคือเขาวิ่งไปวะทุกคนวิ่งไปไหนวะไม่รู้เหมือนกันครับแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมนี่ตึงๆครับทุกคนจัดไปเชดเค ตรงนี้ครับผู้บ่าวสุดหล่อครับผมยืนแอคอยู่ด้วยเชดเค ตึงเกินดูดิอือหือเอาเรื่องเฮ้ยเกินไปบึมบัมทำเบตามเขาไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิอือหือจัดไปครับผมตึงเกินมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
Chase the cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound.
และก็ตอนนี้ครับผมโดนปาก้อนน้ำแข็งใส่เฉยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวเลยโอ้โห แต่ว่าท่าถือธงโคตรเท่ครับทุกคนดูดิอือหืออย่างจ้าบครับทุกคน แล้วก็ท่า XM8 ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆอย่างตึงบอกเลยจริงตึงจัดครับผมแล้วก็ครับแดนไปยกห้องไปจังหวะนี้จัดไปมีคนกดตามปะมีไหม ไม่มีครับทุกคนมีน้องบอกพี่ท็อปด้วยโอ้โห ไอ้ท็อปนี่มัน top form จริงวะทุกคนเฮ้ยเกินไป โอ้โหมีแต่คนทักพี่ท็อปพี่ท็อปโอ้โหไม่ไหวเลยแต่ที่คือแบบว่าจะทักเจท็อปใจเกเรอะไรงี้เนาะโอ้โหพี่ท็อปเฉยโอ้โหพี่ท็อปนี่มันเชยไปแล้วต้องเจท็อปครับผมจังหวะเนี้ยจริงดูดิมีแต่น้องๆมาย่อกับผมครับผมย่อๆหน่อยละกันนะครับจัดไปย่อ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 โอ้โหย่อรอบวงครับผมมีคนบอกว่า creator ด้วยเนี่ยคนเนี้ยเขารู้จริงครับทุกคนไม่ใช่แบบว่าจู่ๆมาด่าผมสคริปโอ้โหไม่ไหวเลยแม่งด่ากูซะเสียหมาเลยแต่ละคนสคริปต์พุ่นนะ ผมท้อนะทุกคนจริงบอกเลยท่าใหม่เนี่ยรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยอยากได้แล้วจริงจริงๆนะพี่ไม่ค่อยอยากได้แล้วจริงจังหวะเนี้ยอาจจัดไปท่าใหม่น้องขอมาพี่ท็อปจัดให้ครับผมแดนไปรอบวงมีคนกดปะไม่มีหรอเฮ้ยโอ้โหไม่มีคนกดตามเลยอ่ะกดใหม่ดิกดใหม่ดิมีคนกดตามปะจัดมาดิบึ้มบึ้มอ่ะคือเรือคือเรือดูพี่ทุกคลิปขอบคุณครับโอ้โหน้องคนนี้มันน่ารักนะครับทุกคนไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับ ห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง 18 คน และก็รู้สึกว่าห้องนี้จะมีแต่สายเติมครับผม และก็สาวๆห้องนี้ครับ ก็มีแต่แจ่มๆครับทุกคน แต่ละคนโคตรบึมบัมซัมเบ้ครับ ยืนข้างๆน้องสาวกล้ามทองคนนี้ดีกว่าครับผม และก็กดท่าใหม่แป้หนึ่งทีเฟี้ยวๆเชดเค สาวกดตามด้วยครับทุกคนดูดิอือหือกล้ามทองคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ย บุดดี้เหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่ครับทุกคน และก็ด้านหลังครับ จัดเฟียเหรอ น่าจะใช่นะครับผม น่าจะชื่อเฟียนะครับทุกคนนี่จัดไปเฟียวเฟียวครับผม น้องสาวคนนี้ก็น่ารักอยู่นะครับทุกคน และก็ครับบึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีเฟียวเฟียวน้องสาวกดตามปะกดไหม และก็กดอีโมจิหัวใจให้น้องไปหนึ่งทีละกันนะครับผม และก็ครับลองแกล้งถามดิ เอาผมเป็นผัวเปล่าจัดไปครับทุกคน อ้าวแต่ว่าน้องวิ่งไปแล้ว พิมพ์ใหม่ครับผม เอาผมเป็นผัวเป้า จัดไปครับทุกคนตึงๆบอกเลย โอ้โห สมัยนี้มันต้องแบบนี้แล้วครับทุกคนผมบอกเลยจริง โอ้โห ดูดิน้องเขาตกใจด้วย โอ้โห เกินไป แล้วก็ปักธงไปดิหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่บึ้มบัมซัมเบ้ไปหนึ่งที เกือบโดนเท้าน้องเขานะครับทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่ไหวเลย แล้วก็แดนไปนี่ โยโยโยเขาให้ เฮ้ย หล่อเท่จัดครับผมนี่ไอ้ท็อปนี่ตัวตึง ตัวตึงอยู่แล้วครับผมในโซนเนี่ย โอ้โห number one number god จริง ๆ บอกเลยนี่ จัดไป เอาว่ะ คนกดตามยับไว้ทุกคนนี้ ตึงเกิน แล้วก็ครับท่าเอ็มแปดไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่จัดไป ชื่อธงเฟี้ยวโอ้ทำได้อยู่แล้ว โอ้โห รู้ไหมแต่ละชื่อนะครับผมที่พี่ตั้งในแต่ละคลิปนะครับ พี่คิดอยู่ครึ่งชั่วโมงครับทุกคนจริง อันนี้จริง ๆ ชื่อนี่พีคกว่าคอนเทนต์ในคลิปอีกนะผมบอกก่อนโอ้โห ต้องมาลุ้นนะครับว่า EP นี้ชื่ออะไรนะครับทุกคนงงเหมือนกันเนาะแล้วก็แต่ละชื่อนี้โอ้โห เสี่ยงมากครับทุกคนเสี่ยงโดนแบนครับผมโอ้โหแหม่แต่ว่าชื่อนี้เขาห้ามผวนนะครับ ทุกคนผมบอกก่อนเนาะก็ต้องอ่านตรงตัวไปเลยนะครับ ทุกคนใครผวนนี่จิตใจอำมหิตมากบอกเลย จิตใจไม่ดีไม่ไหวเลย UMP ขาดอีก 400 อ๋อ แล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปหนึ่งที โอ้โหเขากดร้องไห้เฉย แล้วก็ปักธงไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่บึมบัมซัมเบ้ไป แล้วก็ถ่ายแรงครับผมตึงๆ แล้วก็กดแดนไป โยโยโยเข้าให้ครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ และก็สำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ และก็ครับสำหรับ EP หน้าครับ อยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม และก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว